ในยุคที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้ เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ อะไรกันแน่ที่เป็นเคล็ดลับสู่ความสำเร็จที่แท้จริง วันนี้เราจะมาหาคำตอบนั้นกันครับ ผ่านเรื่องของ mindset หรือว่ากรอบความคิดที่จะพาเราก้าวไปข้างหน้าในโลกดิจิทัล ทีนี้คำถามที่น่าคิดก็คือ ในโลกที่มันหมุนเร็วซะขนาดนี้ เราจะตามให้ทันแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ยังไงกัน ท่ามกลางข้อมูลข่าวสารที่มันถาโถมเข้ามาทุกวันเนี่ย อะไรที่มันต่างกัน ระหว่างคนที่แบบก้าวไปข้างหน้าได้เรื่อยๆ กับคนที่รู้สึกว่า เฮ้ยทำไมเรายังอยู่ที่เดิม คำตอบเนี่ยนะคะ มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเรารู้อะไรเยอะแยะมากมายนะ แต่หัวใจสำคัญจริง ๆ เนี่ย มันอยู่ที่วิธีที่เราคิดต่างหาก ซึ่งไอ้เจ้ากรอบความคิดสู่ความสำเร็จเนี่ยนะคะ มันมีเสาหลักอยู่ สอง ต้นสำคัญมากๆ แล้วก็ทำงานคู่กันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันทีละอย่างครับ เสาหลักแรกเลยนะคะก็คือ growth mindset พูดง่ายๆก็คือความเชื่อที่ว่าความสามารถของเราสติปัญญาของเราเนี่ยมันไม่ได้ถูกกำหนดมาตายตัวนะ แต่มันพัฒนาได้ตลอดเวลา ขอแค่มีความทุ่มเท ความพยายาม แล้วก็การเรียนรู้อยู่เสมอ ซึ่งไอความคิดแบบเนี้ยเนี่ยมันจะตรงข้ามกับ fixed mindset แบบคนละขั้วเลย คือ fixed mindset จะเชื่อว่า เฮ้ย เราเกิดมาเก่งแค่ไหนก็แค่นั้นแหละ เปลี่ยนไม่ได้ แต่คนที่มี growth mindset เนี่ยนะคะ เขาจะมองว่าความท้าทายเนี่ยเป็นโอกาส แล้วก็เห็นว่าความพยายามนี่แหละ คือหนทางที่จะพาเราไปสู่จุดที่เก่งขึ้น เชี่ยวชาญขึ้นนั่นเอง แต่ว่าแค่มีความเชื่อที่ใช่ มันยังไม่พอนะครับ อันนั้นน่ะแค่ครึ่งเดียวของเรื่องราวทั้งหมด อีกครึ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย คือความมุ่งมั่นที่จะต้องเรียนรู้ให้เร็วด้วย แล้วเราจะเติมเชื้อไฟให้ growth mindset ของเราได้ยังไงล่ะ โอเค ในส่วนต่อไปเนี่ยเรามาดูกันดีกว่าว่า มีเครื่องมืออะไรบ้างที่จะช่วยเร่งสปีดการเรียนรู้ของเราได้ เอาล่ะ ในโลกที่ทุกอย่างมันดูวุ่นวายไปหมดเนี่ยนะคะ จริง ๆ แล้วมีเครื่องมือดิจิตอลเด็ด ๆ อยู่ สาม อย่างเลย ที่จะมาช่วยเร่งสปีดการเรียนรู้ของเราแบบก้าวกระโดดเลยล่ะ อย่างแรกเลยพอดแคสต์ครับ ลองนึกดูสิครับว่าไม่ว่าจะตอนเดินทางไปทำงาน ตอนออกกำลังกาย หรือแม้แต่ตอนทำงานบ้านเนี่ย เราก็สามารถเปิดฟังเพื่อซึมซับความรู้ใหม่ ๆ ไปด้วยได้ มันคือการเปลี่ยนเวลาว่างๆ ให้กลายเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้ที่มีค่ามากๆเลย ต่อมาก็คือ YouTube ครับ คือตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่แหล่งความบันเทิงแล้วนะ แต่มันกลายเป็นเหมือนห้องสมุดขนาดยักษ์ของโลกไปแล้ว ไม่ว่าเราจะอยากรู้เรื่องอะไร เรื่องไหนก็ตาม รับรองว่ามีผู้เชี่ยวชาญจากทั่วทุกมุมโลก มาอธิบายให้ฟังแบบเห็นภาพชัดๆเลย และสุดท้ายคือเครื่องมือที่จะมาช่วยเราจัดการกับปัญหาข้อมูลที่มันเยอะเกินไป หรือที่เรียกว่า information overload นั่นแหละฮะ ลองนึกภาพแอปอย่าง Feedly นะครับ ที่มันจะช่วยไปกรอง ไปรวบรวมบทความข่าวสารต่างๆ จากทั่วเว็บ เฉพาะเรื่องที่เราสนใจเท่านั้น แล้วก็เอามาจัดเรียงเสิร์ฟให้เราในที่เดียว สะดวกมาก โอเค ทีนี้ส่วนที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เราจะเอาทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมารวมกันให้กลายเป็นกลยุทธ์ที่เอาไปใช้ได้จริงได้ยังไง จริง ๆ แล้วเส้นทางนี้มันมีแค่ สอง สเต็ปง่าย ๆ แค่นั้นเองครับ ข้อแรกเลยคือปรับใช้ mindset คือเราต้องตัดสินใจอย่างแน่วแน่เลยว่าจะเชื่อในศักยภาพการเติบโตของตัวเอง ส่วนข้อ สอง ก็คือผสานเครื่องมือ เอาเครื่องมือต่างๆ เข้ามาช่วยสร้างนิสัยการเรียนรู้แบบเร็ว ๆ ให้กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเราไปเลย
สรุปง่ายๆเลยนะครับ ความสำเร็จที่ยั่งยืนจริง ๆ เนี่ย มันเกิดจากการทำงานร่วมกันของสองอย่างนี้ นั่นก็คือ หนึ่ง. กรอบความคิดที่พร้อมจะเติบโตอยู่เสมอ และ สอง. การมีเทคโนโลยีที่ใช่ ที่จะมาช่วยเร่งสปีดการเติบโตนั้นให้เร็วยิ่งขึ้นไปอีก
และทั้งหมดนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามให้เรากลับไปคิดกันต่อนะครับว่า อะไรคือก้าวเล็กๆ แค่ก้าวเดียว ที่เราสามารถเริ่มทำได้เลยตั้งแต่วันนี้ เพื่อเริ่มต้นสร้างกรอบความคิดแบบนี้ให้กับตัวเอง